สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้ UK ค่ะทุกคนเป็นจังได๋สบายดีกันหรือเปล่าคะ Wilaiguyเพิ่งกลับมาจากทำงานค่ะ กลับมาได้สักพักแล้ว แล้วก็อยากมาเว้าสู่กันฟังนะคะ โอ้ยมีเรื่องเครียดค่ะทุกคน แม้ชีวิตนี่มันมันแบบว่า มีสีสันรสชาติอีหลีชีวิตข่อยนะสิเว้าสู่กันฟัง เมื่อคืนนี่ ตอนเช้าแม้บ่แม่นเมื่อคืนมื้อเช้านี่ มาอ่านคอมเมนต์บอกไปแล้ว Wilaiguy นะจะเป็นคนที่อ่านคอมเมนต์หมดคอมเมนต์นะคะ แต่ถ้า Wilaiguy บ่ได้ตอบ Wilaiguy ก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เนาะค่ะ บางเทื่อ Wilaiguy ก็อยากนำมาเป็นคอนเทนต์สำหรับคลิปต่อไปคอนเทนต์เพิ่นว่านั่นแหละทั้งไทยทั้งลาวปะปนกันไป Wilaiguy ก็มาเห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งค่ะทุกคนก็เลยอยากมาเว้าสู่กันฟัง เห็นแล้วงงค่ะทุกคนตลกหรือว่าอีหยังจังซี่ก็มีเนาะเออ เกิดมาสี่สิบปีเพิ่งเคยเห็นค่ะทุกคนเพิ่งเข้าใจว่าผู้ชายเพิ่นเป็นจังซี่ อ้าวเว้าอีหลีเว้าอีหลีเพิ่งเข้าใจแบบว่าผู้ชายเป็นจังซี่ค่ะ ก่อนสิมาเว้าเรื่องงานที่ว่า Wilaiguy ไปทำงานมื้อนี้นะคะ Wilaiguy ก็สิมาเว้าเรื่องเรื่องนี้ก่อน เรื่องคอมเมนต์นี่แหละค่ะทุกคนอยากมาเว้าสู่กันฟังมาเห็นคอมเมนต์นี่เดี๋ยวสิอ่านให้ฟังเลยค่ะทุกคนชีวิตคู่เพิ่นว่า เรื่องการนอกใจเป็นเรื่องปกติสำหรับผู้ชายที่ สำหรับผู้ชายที่ชอบออกไปกินนอกบ้านเพิ่นว่าจังซี่นะ มนุษย์นะครับเพิ่นว่าอยู่กินกันไปเอากันทุกวันเพิ่นว่าสิมันก็เบื่อๆได้เพิ่นว่าลองเอาใจเขามาใส่ใจเราโอ้ยข่อยเลยอยากหัวเว้าอีหลีข่อยอยากหัวได้ค่ะทุกคนสำหรับคอมเมนต์คอมเมนต์นี่เดี๋ยว Wilaiguy สิขึ้นให้เบิ่งว่าว่า อ่าเพิ่นเขียนว่าจังใดเนาะค่ะ Wilaiguy อาจจะเว้าไปไวเกินไปเดี๋ยวจะขึ้นให้เบิ่งค่ะว่าเป็นจังใดทุกคนคิดว่าจังใดหัวข้อนี้เว้าไปแล้วเพิ่นก็เว้าถูกนะคะสำหรับผู้ชายที่ ชอบอ่าชอบออกไปกินนอกบ้าน มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่นำกันมาโดนมันก็เบื่อ และเจ้าบ่คิดว่าผู้ผู้หญิงเพิ่นก็เป็นคือกันเจ้าบ่คิดบ่แต่ชีวิตคู่นะคะ สมัยแต่กี้น่ะ มันมันมีหลายขนาดนี้บ่เพราะเพราะมันมีคนคิดแบบนี้แหละค่ะทุกคนมันถึงวุ่นวายโลกถึงวุ่นวาย อ่าฆ่าแกล้งกันอยู่ตลอดอยู่เห็นข่าวบ่สถานการณ์แบบนี้ สมัยแต่กี้มีบ่เรื่องผัวเมียนี่เป็นเรื่องใหญ่เด้อค่ะ เข้าใจค่ะทุกคนเอาใจเขามาใส่ใจเรา Wilaiguy เป็นคนที่เข้าใจที่สุดค่ะ Wilaiguy อายุอายุมาฮอดขนาดนี้แล้วบอกถึงว่าเฒ่าแฮงบ่ Wilaiguy บ่ได้เฒ่าเฒ่าแฮงแต่ Wilaiguy ผ่านมาเยอะแล้วค่ะทุกคนทำตัวเหมือนผู้ชายก็มีค่ะทุกคน อย่าคิดว่า อย่าคิดว่าผู้ชายคิดได้อย่างเดียวค่ะ เจ้าคิดบ่ว่าผู้หญิงสิบ่เบื่อ เบื่อค่ะทุกคน เบื่อกินของเก่าๆเบื่อ แต่บ่บ่ได้บ่ใส่ผัวจะปัจจุบันของ Wilaiguy นะคะ เดี๋ยว Wilaiguy สิเว้าสู่กันฟัง เอาเอาเรื่องนี้ก่อนเว้าถึงว่า แล้วที่นี่เพิ่นว่าผู้ชายมันกินกินเอากันทุกมื้อมันก็มีเบื่อ เอาใจเขามาใส่ใจเรา บอกคำคำนี้เอาใจเขามาใส่ใจเราด้วย โอ้ย ข่อยน่ะจะบอกว่าถามมาเว้านำข่อยเด้อข่อยเป็นคนที่เอาใจเขามาใส่ใจเราเกือบทุกเรื่องค่ะทุกคน เกือบทุกเรื่องบ่เว้าแต่เรื่องลูกที่เป็นลูกเลี้ยง Wilaiguyเอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะทุกคนเลี้ยงจนมาใหญ่แล้วการที่สิมีลูกเลี้ยง เดี๋ยวเดี๋ยวนอกเรื่องนิดหน่อยจากจากเรื่องนอกใจนะคะคันเว้าว่าข่อยเป็นคนที่บ่เอาใจเขามาใส่ใจเราเนาะค่ะปล่อยให้สามีไปเมืองไทยสี่เทื่อค่ะทุกคนโดยที่ตัวเองบ่ได้ไปเมืองไทย เข้าใจเข้าใจผัวบ่เออเป็นเข้าใจผัวบ่คันคันว่าว่าข่อยบ่เอาใจเขามาใส่ใจเราเลี้ยงลูกให้ผัวจนลูกใหญ่ตอนนี้อายุสิบเจ็ดกับสิบ สิบสี่ สิบห้าแล้วค่ะอีกผู้นึงลูกสาวอายุสี่สิบห้าคนใหญ่สี่สิบเจ็ดสิบอกว่าอายุตอนใดบ่ตอนที่มาเลี้ยงคนน้อยอายุสี่ห้าขวบค่ะคนใหญ่อายุประมาณ เจ็ดแปด ขวบค่ะเลี้ยงมาเป็นคนที่คอยเบิ่งตลอดสามีบ่ค่อยได้มาเบิ่งลูกนะคะทีแรกตอนมาอยู่ Wilaiguyก็เป็นคนแบบคือแบ่งกันว่ามือมือบางมือเจ้าลุกมาเบิ่งลูกเด้อบางมือข่อยลุกมาเบิ่งลูกเด้อแต่มันเป็นแบบว่าเออ Wilaiguyก็หันกลับมาแนวว่าการที่เฮ็ดจังซั่นเด็กน้อยนี่เด็กน้อยกำลังเด็กน้อยนี่เขาต้องการตื่นขึ้นมาแล้วเห็นพ่อแม่อยู่นำกันไปส่งเขาไปโรงเรียนนำกันตื่นขึ้นมาเบิ่งเขานำกันนั่นแหละคือจุดจุดแรกที่ Wilaiguyก็เริ่มแบบว่ามาเบิ่งลูกเองสักกลายเป็นว่าเออผัวก็สบายไปต่อจากนั้นก็ Wilaiguyเป็นคนดูแลคอยห่วงใยลูกทุกอย่างนั่นนั่นแหละคือหนึ่งที่คือเอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะทุกคนและอีกอย่างหนึ่งนะประสบการณ์นะคะจะเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านั้นนะ Wilaiguyก่อน Wilaiguyที่สิมาได้ผัวปัจจุบัน Wilaiguyมีแฟนเก่าๆ Wilaiguyก็เอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะคนแรกผู้บ่าวก็บอกว่าตั๋วสารพัดตั๋วนั่นตั๋วนี่เฮาก็เออเพราะความซื่อเฮาก็เชื่อค่ะซื่ออีหลีสมัยแต่กี้ตอนประมาณสิบเก้า ยี่สิบซื่อซื่อบ่ฮู้เรื่องดอกค่ะเรื่องนั้นเรื่องนี้บ่ฮู้ดอกเพราะว่าเป็นคนดื้อก็จริงแต่เรื่องการมีแฟนจะบ่เก่งเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮาสนใจอยากมีหมู่มากกว่าบ่ได้ต้องการที่ผู้ชายบ่ได้ต้องการผู้ชายอยากมีหมู่เล่นนู่นนี่นั่นถึงไปเล่นกับหมู่กับหมู่หยังสิแต่เรื่องผู้ชายจะบ่ค่อยรู้เรื่องเลยอ่ะประสบการณ์เนาะตอนนั้นก็เชื่อเชื่อจนมาคนที่สองคนที่สองก็โอ้ยฮักเฮาฮักเฮาดีนู่นนี่นั่นฮักเฮาดีคิดว่าไผๆก็แนมเบิ่งว่าผู้ชายคนนี้คนที่สองบ่สามารถดูแลเฮาได้ดอกนู่นนี่นั่นเพิ่นก็เออเพิ่นก็เฮาก็จริงจังนะจริงจังเพราะความที่ว่าประสบการณ์น้อยค่ะจริงจังก็เลยได้อกหักไปเฮาเฮ็ดกับคนแรกจังใดคนที่สองก็เฮ็ดกับเฮาจังซั่นนั่นกรรมกำลังมาแล้วค่ะทุกคนกรรมมันกำลังเริ่มทำงานเออแบบใดแบบนั้นเลยค่ะเออคนที่สองผ่านไปค่ะคนที่สองผ่านไป ผ่านไปแบบช้ำใจเสียใจ คือแบบว่าบ่อยากอยู่บนโลกใบนี้ก็นั่นแหละคนที่สอง เพราะเขาก็ตั๋วเฮาสารพัดนู่นนี่นั่นเออก็เฮาก็ใจดีได้เฮาก็เป็นคนที่ใจดีเนาะเพราะความที่เออผู้นั้นผู้นี้มาเว้าสู่กันฟัง แล้วก็ Wilaiguy เป็นคนอีกอย่างหนึ่งนะ Wilaiguy เป็นคนที่ บ่อยากวุ่นวายค่ะ ไม่อยากวุ่นวาย แล้วทีนี้ก็ พอ อกหักเสียใจจากคนที่สองก็เริ่มแบบว่า กูจะทำตัวเหมือนผู้ชายเลยทีนี้ ทำตัวเหมือนผู้ชาย ผู้ชายแบบไหนเราก็จะทำแบบนั้น นั่นแหละคือ Wilaiguy จนมันมีประสบการณ์เริ่มมีประสบการณ์มามากขึ้น แล้วก็ที่นี่ก็เฮาก็แนมได้เฮาก็แนมว่า เออ การที่ มีอิสระต่างคนมีมีต่างคนต่างมีอิสระ เจ้าเบื่อข่อยข่อยเบื่อเจ้า คือเจ้ามาคอมเมนต์นี่ล่ะทุกคน แต่อย่าไปหวงได้ล่ะ อีกอย่างหนึ่งอย่าไปหวงคันเจ้าบอกว่า ผู้ผู้ชายเนี่ยอยากออกไปกินข้างนอก ผู้หญิงเขาก็อยากออกไปค่ะ สมมุติว่าเจ้าเฮ็ดได้เขาก็เฮ็ดได้ ยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนแปลงแล้ว มันเปลี่ยนไปแล้วแม่นบ่คันเจ้าสิเอาคำนั้นมันก็วุ่นวายอีกแหละค่ะ ครอบครัวชีวิตครอบครัวก็จะไม่เป็นสุข เพราะความคิดที่ความคิดที่เห็นแก่ตัว แล้วบางเทื่อมาเจ้ามาบอกว่า ผู้ชายทำได้ ผู้หญิงก็ต้องทำได้ค่ะ เพราะปัจจุบันผู้หญิงหากินหา บ่แม่นหากินแบบจังซั่นเด้เขาทำงาน เขาสามารถที่จะทำงานเลี้ยงตัวเขาเองได้ เจ้าบ่ต้องไปหวงไปหึงเขาคันเจ้าสิตกลงว่าเจ้าคิดว่า เจ้าอยากไปเที่ยวเจ้าอยากออกไปกินข้างนอก เจ้าคิดว่า เบื่อเมียอยู่ในบ้าน เบื่อผู้สาวอยู่ในบ้าน เจ้าก็บ่ต้องไปวุ่นวายนำเขา เจ้าก็ปล่อยให้เขาไป ปล่อยให้เขาไปสีทางใดก็ไปค่ะทุกคน อันนี้อยากมาเว้าสู่กันฟัง เว้าคำหยาบเนี่ยก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เพราะว่า เห็นคอมเมนต์แล้วนี่สุกรู้สึกว่าคนประเภทนี้ เห็นแก่ตัวค่ะ อย่าบอกว่าผ่านมาแล้วผ่านค่ะ ผ่านมาเยอะค่ะ แต่ครอบครัวชีวิตครอบครัวมันไปบ่ยืนดอกค่ะทุกคน แล้วแต่เจ้า แล้วแต่เจ้าเจ้าอยากอยากสบายใจเอาตามที่สบายใจค่ะ ชีวิตครอบครัวแบบไหนเอาแบบนั้นค่ะ คุณคิดว่าคุณสะดวกแบบไหนคุณก็เอาแบบนั้น เพราะชีวิตข่อยข่อยผ่านมาแล้วข่อยบ่มีความ บอกถึงว่าข่อยบ่มีความสุขกับ แบบนั้นข่อยบ่ต้องการบ่ต้องการที่ที่สิไปแบ่งผัวกับไผแล้วบ่ว่าแต่แบ่งผัวนะ จักเจ้าสิเอาไปเอาลูกเอาไผมาติดข่อยข่อยก็บ่ฮู้แม่นบ่ ข่อยบ่ข่อยบ่ต้องการให้เจ้าไปเป็นจังซั่นแล้วข่อยก็บ่ต้องการไปเป็นจังซี่คือกันข่อยก็บ่ต้องชีวิตคู่มันมันมันละหองละแหงมันกัดกัน มันเป็นเรื่องปกติค่ะ ถ้าเรารักกันพอ ถ้าเรามีความรักซึ่งกันและกันห่วงใยกัน มันจะอยู่กันไปโดยที่มันคล้ายๆหมู่คล้ายๆพวก แต่สำหรับแฟน Wilaiguy บอก เราแยกกันนอนนะคะ เราไม่ได้นอนด้วยกันปัจจุบันนี้ เป็นหยังเดี๋ยวสิว่าเออนี่อันนี้อีกแหละ Wilaiguy กับสามีเฮาแยกกันนอนเพราะสามีเพิ่นกลนเพิ่นกลนเสร็จแล้ว Wilaiguy ก็เลยแบบว่า พยายามที่จะนอนนำกันมาหลายเทื่อ นอนในห้องเดียวกันนะมาหลายเทื่อแต่ว่าเฮาก็ อ่า ด่ากันกลางดึกบอกไง <laughs> สวัสดีค่ะ ด่ากันกลางดึกก็เลยเออตกลงว่าแยกกันเลยค่ะแยกกันนอนแต่เรื่องบนเตียงนี่เราปกตินะคะทุกคนยังแซ่บเหมือนเดิมค่ะ อ่าแยกห้องนอนกันมาแบบ ประมาณสองปีเต็มๆแล้วมั้งสองปีเต็มๆหรือเปล่าประมาณนี้ก็ลืมบ่ จำบ่ได้แต่นอกนั้นก็ นอนนำกันแน่บ่นอนนำกันแน่แต่เรื่องบนเตียงเอาว่าเรื่องบนเตียงก็บ่ได้มีลดลงหรอกค่ะสามี Wilaiguy เป็นคนที่ ขึงขังตลอดค่ะคันเมียแบบว่า เมียแบบอันนี้ก็ยัง บ่ปฏิเสธค่ะประมาณนั้นคันอีกอย่างนึงนะสิบอกเว้าแบบว่าอยากเว้ามาเว้าแบบบ่อายแล้วก็อยากเว้าให้ผู้ชายที่ประเภทประเภทนี้เข้าใจเนาะ Wilaiguy อายุสี่สิบแล้วเนาะค่ะเว้าหลายรอบแล้วอายุสี่สิบ เรื่องชีวิตคู่ครองนะ บ่ฮู้ว่าสิอยากได้อีกบ่ บอกถึงว่าบางคนเห็น Wilaiguy Wilaiguy บ่ได้เป็นคนงามเขาก็สิว่าอุ้ยเว้าปั้นเจ้าของนี่งามนู่นนี่นั่นบ่ Wilaiguy บ่ได้เป็นคนงามเพราะคิดว่าตัวเองเป็นคนไม่สวยแล้วก็คิดว่าหลังจากถ้าสมมุติว่าผัว สามีของ Wilaiguy นี่นอกใจนะคะบ่รู้ว่า Wilaiguy จะสรรหาอยากได้ผัวอีกบ่การที่มีอารมณ์บ่ Wilaiguy ยังมีอารมณ์นี่ขึงขังเลยค่ะทุกคนอารมณ์ขึงขัง ขึงขังแบบ แบบ แบบยังยังอันนี้อยู่สินะถ้าสมมุติว่าผัวบ่อยากบ่อยากกินในบ้านบ่เป็นหยังค่ะอุปกรณ์มีเยอะแยะรู้สิว่า <laughs> อีหลี บ่เลยคือบ่ได้มาเว้าให้อันนี้เด้อีหลีอยากเว้าสู่กันฟังอุปกรณ์มีเยอะแยะค่ะถ้าใคร ถ้าถ้าไผถ้าไผหิวถ้าไผหิวอุปกรณ์สำหรับผู้หญิงนี่มีเยอะแยะค่ะไม่จำเป็นม่วนอีกม่วนกว่าผู้ชายอีกบางเทื่อน่ะบางเทื่อนี่ผู้ชายโอ้ยบ่ได้บ่ได้เรื่องดอกแต่บ่ได้แม่นว่าผัว Wilaiguy ดอกนะเว้าถึงว่า อันเว้าถึงว่าบางคนเว้าถึงว่าบางบางคนเว้าสู่กันฟังนั่นแหละค่ะเว้าไปก็สิยาวเดี๋ยวเป็นคลิปหน้าสิมาเว้าสู่กันฟังเรื่องงานอยากย้ายเรื่องอยากย้ายงานไอ้ผัวก็บ่อนุมัตินี่อารมณ์เสียปัจจุบันนี้เรื่องผู้ชายน่ะมันบ่บ่ค่อยบ่ได้สำคัญดอกค่ะเอาแต่ผัวคนเดียวก็ให้มันรอดก่อนแต่เรื่องที่ว่าเรื่องบนเตียงน่ะมันมีหลายวิธีค่ะสิเฮ็ดให้เฮาแล้วน่ะสิบอกสู่กันฟังเว้าแบบบ่อายเห็นคอมเมนต์นี้แล้วนี่มันโหยเหมือนเหมือนผู้ชายนี่มีแบบว่าแบบว่าเหมือนเหมือนผู้ชายนี่แบบว่าเลือกผู้หญิงเนาะแต่ว่าแนมอีหลีเบิ่งประเทศไทยนี่คือรู้สึกว่าคือจังผู้ชายนี่จะจะแบบว่า เลือกผู้หญิงประมาณนั้นเนาะแนมเบิ่งนี่เกิดกูบ่งามเด่นๆกูบ่เอานู่นนี่นั่นโอ้ยจะบอกว่า อยู่นี่นะต่างประเทศนี่ก็คือว่าแหละคันเจ้าอยากได้คันเจ้าแบบอยากได้พอแก้ขัดไปเจ้าก็ไปเอาอยู่ไสก็เอาแหละค่ะทุกคนคันสมมุติว่าบ่อยากได้แก้ขัดบ่อยากได้คนนอนนำกับเครื่องเล่นไม่เยอะแยะนั่นแหละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้นะคะคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะว่าสิมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ทำส้มตำมันเว้าบ่คักค่ะทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นให้เบิ่งว่าคอมเมนต์นี้มันคอมเมนต์นี้นะมันมันมันเป็นตาอยากหัวค่ะทุกคนอีหลีสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย